ไหน ไหน นี่ลิง นี่หมี นี่แมว monkey cat
โอ้
bear
ยมากวนพ่อได้เศร้าเลยวะ ฮะ
เวลาทุจ้าทุจ้าก็
มากวนพ่อได้เศร้าเลยวะ ฮะ มากวนคนได้เศร้าเลยวะ ขี้แตกจังวะ <laughs> เอาเอาเอา
เอาจ้าจ้าสวยๆจ้าสวยๆอย่าอย่าเล่นอย่าเล่น
เอ้ยมาปลุกพ่อได้เศร้าเลย
พูนพูนพูนพ่อเอิ้น
เออหนาวใส่หอดถุงเท้าพร้อม ที่ไปใส่
ชวนพ่อเข้าห้องไป
เอาเก็บที่นอนเนี่ย ไป ไปไปไป สิไปใส่ สิไปใส่ลูก หืม สิไปใส่ อุ้ย ว่าห้องนี้ลาวอ่ะ ตาหน่อยนอนห้องพุ่นครับผมเพราะว่า ยามลุกเข้าห้องน้ำอิหยังเพิ่นจังบ่ตื่นนี่นี่จังบ่ตื่น เพิ่นจะนอนห้องนี้กับแม่เพิ่นเอ้าโอ้ <laughs> หัวเราะเนี่ย เนี่ยหัวเราะ หนาวอยู่บ่ลูก
ก็เพราะบ่เปิดไว้มันจะหายใจบ่ออก
เฮ้ย อีหล่าคือตื่นแต่เช้าแท้ เอ้ย คือหน้ามันสวยเลยเด้นี่ แดดช่องเลยเด้นี่ ขี้แตกแต่เช้าเลยวะ ฮะ ตื่นเช้าต้องอุจจาระก่อนนะลูกนะ ระบบขับถ่ายจะได้ดีตื่นเช้ามาขี้เลย ยิ่งดี โอ้โหหนาว ใส่ถุงเท้าด้วย ล้างหน้า ล้างหน้าให้แล้ว บรรยากาศตอนเช้าบ้านเฮาหนาวหนาวบ้านทงแห่งหนาวครับพี่น้อง ส่วนนี่นี่สิอาบน้ำตอนเช้ากับพุ่นละ เหยียบเที่ยงพุ่นละลังมือ อืม เพราะว่าย่านย่านลูกไข่ไหม อืม ย่านลูกไข่เป็นหวัดเป็นนั่นไปมันสิยาก <laughs> ไปปลุกพ่อแต่เช้าเลย นี่นี่ เอาเอาเอาเสียวตุ๊กตาไปใส่นอนนอน นอน อ่ะคุยกับน้อง เออคือมีน้องงามเถอะวะ ไหนไหน จะไปไหน เปิดไฟเหรอ เปิดไฟเหรอปิดพัดลมนี่พ่อหนาวเลยหนูหนาวไหม แม่ไม่หนาวเหรอเสียงดัง เอาวันนี้มาอ่านนี่ ยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยนะ มาอ่านเร็ว เอามาอ่านอ่านให้พ่อฟังดิ เออจะพึ่งอย่าพึ่งไหน เอาเปิด นี่อะไรคะ อะไร
ไก่
ถูกต้องอันนี้อะไร
ไข่
ถูกต้องอันนี้อะไร หนู อะไร อะไร กวด อันนี้อะไร
หมู
ถูกต้องอันนี้อะไร
แม่ หาง
นี่อะไร
หาง
คัง อันนี้อะไร
งู
ถูกต้อง
ตาม
ถูกต้อง
หิน
ชิงถูกต้อง
หาง
ถูกต้อง
โอ
ถูกต้อง
หนึ่ง
จอกระเชอ
แม่
ถูกต้องดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางบุญโท อันนี้อะไร
ปู
ปู อะไร
เม่น
เนน อะไร
กัน
เด็กอันนี้อะไร
เต่า
ถูกต้องอันนี้อะไร
ตะ
ถุงอันนี้อะไร
แม่
ครับเออ
แม่
อันนี้ธง อันนี้อะไร
งู
อันนี้อะไร
ไก่
ใบไม้ อันนี้อะไร
ปลา
ถูกต้องอันนี้อะไร
หง
ผึ้ง อันนี้ฝา อันนี้พาน อันนี้
วิม
ฟัน อันนี้ พอสำเภาอันนี้ อันนี้ อันนี้ แปรงฟันอีก <laughs> อันนี้
มา
ถูกต้อง อันนี้
โต
ยักษ์ อันนี้
นี่
แน่ อันนี้
นี่
ลิง อันนี้ โอ้ยโอ้ย แหวน อันนี้สอสรา อันนี้สอฤาษี อันนี้
สี
เสีย อันนี้หอหีบ อันนี้รอจุฬา อันนี้
งาม
อ่าง อันนี้ นกฮูก จบพอ วันนี้เรียนแค่นี้พอ เก่งมาก ไปนอนดื่มนม ไปเมะดื่มนม อืม เก่งมาก ค่อยๆสอนเอาพี่น้อง บ่ต้องไปเร่งรีบ ให้เพิ่นเปิดให้เพิ่นเล่นเอา ก็พยายามบอกแล้ว เล่นอีหยังก็บอก แต่ว่าได้เด้มักยามมื้อเช้ามักมาท่อง คำยากๆ คำศัพท์ๆยากๆ บางเทื่อ เพิ่นก็ตอบบ่ได้ นอกจากให้เราจำเราเห็นซุมื้อแหม จั่ง รูปหมูรูปหมารูปอันนี้เพิ่นก็ เออ เพิ่นเห็นประจำนะ จั่งรูปนี่อะไรนี่ นี่อะไร นี่อะไรนี่ นี่อะไร อะไรนี่
ไต
ใจ ใจหยังจั่งซั้น ลางเทื่อเพิ่นก็เห็นรูปนำของนำหยังเพิ่นก็สิบอกเรา พัฒนาการ สุดยอดครับ นี่นี่ อืม สิไปไสอีก สิไปไสอีก แม่หากุญแจบ้าน กุญแจรถบ่เห็นบ่ เอาไปใส่ มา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 ไป อุ้ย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  อย่าไปเล่น แม่หยิบไปแล้วมั้ง จ๋า
พ่อ
ฮะ อิหยัง
พ่อ
อิหยัง
พ่อ
จ๋า ที่นอนตาหน่อยกับพับขึ้นไว้ กับพวกเสื้อผ้า นี่นี่เสื้อผ้าพ่อแม่ ไปปิดปิดปิด ปิดอายเขาเจ้ามันหก
หิน
หืม
หิน
ยังเกาะ
หิน
จักบอกหยังไป ปิด
หินมิม
อืม
หิน
บ่ไปดิบ่ไปดิแดดบ่ทันออก แดดบ่ทันออก พูดลุงใด ตาเขา มามามา เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง เร็ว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 มันหนาวอยู่ น้ำหมอกลงอยู่ลูกปะ หมอกลงอยู่ อืม นี่แหละก็เปิดอ่านพี่น้อง นี่ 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 ทูจ้าแล้วบ่ ฮะ นิทาน แม่เพิ่นอ่าน ยามมื้อคืนก่อนนอน พวก ภาพจำก็เต็มอยู่เรื่องเทียก็สีขาดนำพี่น้อง อืม ว่าน่ะ ของเล่นบ่ต้องห่วง อยู่ขนาดอยู่ในห้องเลยนี่ อยู่ข้างนอกอีกต่างหาก อะไร เต่าเหรอเต่าชนะเนี่ย เต่าชนะนะ
ที่
อืมเต่าวิ่งชนะกระต่ายล่ะ เต่าเดินช้ากว่ากระต่ายนะนี่แต่เต่าชนะ กระต่ายได้ก็เพราะความพยายามนะ กระต่ายวิ่งเร็วแต่ประมาทไง ว่าเออไปรอ ไปรอ ยังไงแล้วก็ชนะอยู่ดีวะเนี่ย ฮะ
จ้ะ
เสียเออ
โอ้ยใจเต่า
เอาขึ้นขึ้นอึบอึบ ดุดุงดุงดุงดุดุงดุงดุดุงดุงดุงดุดุงดุง
น้อง
น้อง กดเพลงเหรอ จำได้พร้อมเรียกว่าเพลงอ่ะเต้นเต้น อ้าว เน่ เน่หันมาหน้าหันหน้ามานี่เด้ พี่เน่ ตื้อดึงดึงดึงดื้อดึงดึง กดกดไม้ เอ้า เอาไปตกปลาดิ ฮะ ไปตกปลาดิ นั่นน่ะ ปลาอยู่นั่นน่ะ มันพังหรือยัง เพิ่นก็ไปเรียกหนังสือเพิ่นมาอ่านโอ้ย ผู้ใดดันเตียงออกมาเดี๋ยวตัวไหนดันเตียงเข้าไปก่อน เพิ่นสิเอาหนังสือยัด เอาตกตกฝึกสมาธิได้บ่ เอาเดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวพ่อหมุนให้ เอามาตก ฝึกสมาธิจะไปใช้มัด เอาเอาหมุน ตก มันอ้าปากเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาตก เอาใส่ปากแล้วนี่แม่นี่แม่นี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 ่เห็นว่านี่ได้แล้วนี่ เอา ถือเอานี่เอานี่ลง ถือเอาดีๆ เอาตก เอาใส่ปากมัน เอาทางนี้ไหม จับทางนี้ไหมนี่เอาจับ โอ้ย <laughs> ไปพี่น้องไปก่อนครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามความน่ารักความสดใสของเนเน่เนาะ ทุกเช้าสิมาพบกันครับผมไปก่อนสวัสดีครับ